จะมาเรียนกันก็คือเมื่อวานเนี่ยเราบอกแล้วว่าในส่วน part ที่เป็นกลศาสตร์เขาแยกเป็น 2 ตัว ส่วนแรกคือจลนศาสตร์ก็คือเมื่อวานที่เรียนไป คือดูว่าโอเควัตถุที่เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปวัดมาครับระยะทางการกระจัดความเร็วอัตราเร็วความเร่งพวกนี้ไปหามาว่ามีค่าเท่าไหร่ ไอ้พวกนั้นเรียกว่าเป็นจลนศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ยอีกตัวนึงที่เราบอกว่าเราแบ่งกันมาอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมเราเรียกว่าเป็นตัวพลศาสตร์ใช่ไหมครับก็คือว่าเราจะไปดูกันว่าทีนี้เนี่ย เราจะไปสนใจว่าอะไรเอ่ยทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่เนาะ เลยไปที่มาหัวข้อนี้ครับชื่อว่าเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับ ภายในบทนี้เนี่ยแรกๆเขาจะมีการพูดนะว่ากิจกรรมต่างๆนะครับในปัจจุบันนะฮะที่เราทำมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินตรงนี้นะการวิ่งนะครับหรือว่าการผลักวัตถุการเตะลูกบอลอะไรก็ตามแต่ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุตลอดเลย ตอนแรกลูกบอลมันก็อยู่ของมันนิ่งๆไงใช่ไหมเอาเท้าไปเตะมันมันก็เคลื่อนที่ใช่ไหมครับอะไรแบบนี้เนาะทุกวันนี้เรารู้แล้วแหละว่าการที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันต้องเกิดจากคำว่าแรงใช่ไหมแรงเป็นตัวการที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ถูกไหมครับเกิดการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่เนาะ ทีนี้เมื่อก่อนนะครับเขาไม่รู้ เขาคิดว่า อะไรกันวะมันต้องมีอะไรบางอย่างเพราะว่าตอนนี้เขาจะบอกว่าในเดี๋ยวจริงๆพี่ไม่ควรเริ่มตรงนี้เนี่ยพี่ควรต้องไปพูดอีกทีติดนิดหนึ่งตรงนั้นเอาเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่รู้แล้วกันว่าอะไรเอ่ยนะครับที่ทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ได้เขาเลยสงสัยกันจนกลายเป็นที่มานะครับของการศึกษาเกี่ยวกับแรงก็คือบทนี้นั่นเอง ภายในบทนี้ครับอันดับแรกเลยเราจะต้องสามารถตอบคำถามสำคัญคำถามนี้ได้มีคำถามเดียวนะฮะคำถามนี้ถามว่าแรงทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงกับสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยได้อย่างไร คือทำไมแรงถึงทำให้วัตถุนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่แล้วก็ตอนที่มันเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยคำว่าเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่เนี่ยคือต้องเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรอะไรแบบนี้อันนี้นะครับคือคำถามนะที่เขาถามมาก็หลังจากเรียนจบบทนี้เนี่ยเราควรต้องตอบคำถามนี้ได้เหมือนเดิม มาดูหัวข้อกันนะครับหัวข้อเนี่ยวันนี้เลยส่วนแรกเราต้องคุยกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าแรงเนี่ยคืออะไรตัวนี้ โอเค หัวข้อที่2ครับเราควรต้องสามารถหาคำว่าแรงลัพธ์ให้เป็นต้องรู้จักกับคำว่าแรงลัพธ์ก่อนว่ามันคืออะไรจากนั้นต้องหาให้เป็นนะครับในทุกๆกรณีนะมันจะมีหลายกรณีใช่ไหมถ้าเกิดจับแค่บวกกันเฉยๆก็คงง่ายไป หัวข้อที่3ครับหัวข้อนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเคยเป็นชื่อบทนี้เลยนะฮะเมื่อก่อนบทนี้ชื่อว่ามวลแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับตอนนี้เขามวลไปละเหลือแค่แรงและกฎการเคลื่อนที่ หัวข้อนี้ครับเราจะศึกษาความสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับคำว่ามวลแรงแล้วก็การเคลื่อนที่ของมันว่ามันต้องเคลื่อนที่ยังไงแบบนี้โอเคซึ่งพี่คิดว่าครับครึ่งเช้าเนี่ยเราน่าจะได้ทั้งหมด3หัวข้อนี้นะครับหลักๆเพราะในแต่ละหัวข้อเนี่ยมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่มันไม่ค่อยยืดมันจะค่อนข้างบางๆนิดนึงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภายเนื้อหาภายในบทนี้นะครับยกเว้นหัวข้อท้ายๆเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่าการเขียนเขาเรียกว่าเป็น แนวทางการเขียนวัตถุต่างๆให้ถูกต้อง เพราะที่เราเรียนกันมาพี่มั่นใจแหละว่าเราน่าจะเคยเรียนเรื่องนี้มาแล้ว แล้วก็น่าจะคำนวณเรื่องนี้เป็นอยู่แล้ว มันไม่ได้คำนวณยากขนาดนั้น แต่ว่าเราจะดูกันครับว่าที่เราเคยคำนวณมา มันถูกต้องตามกฎที่เขาตั้งไว้หรือเปล่า เพราะบางครั้งเวลาเราเขียนน่ะ เราก็ไม่ได้สนใจว่าวัตถุของเราไม่ต้องเคลื่อนที่ยังไงนะ เราก็แทนสูตรแทนสูตรแทนสูตรเลย ในบทนี้นะครับพี่จะค่อนข้างเน้นนะครับ เรื่องของการวาดภาพนิดนึง เพราะว่าเราต้องมาดูกันว่าเวลาเขียนแรงเนี่ยต้องเขียนยังไง เอาให้มันถูกไปเลยนะฮะ จะได้แบบทีเดียวเนาะจบๆ หัวที่4ครับจะคุยถึงเรื่องแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทานเนี่ยถือเป็นหัวข้อใหญ่ เพราะมันมีเยอะนะครับมันมีแรงเสียดทานมากกว่า1ชนิดใช่ไหมถ้าเกิดทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวต้องมาคุยกันนะครับว่าแรงเสียดทานเนี่ยทำให้วัตถุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ยังไงด้วย ส่งผลยังไงต่อวัตถุและว่าง่ายๆหัวข้อที่5ครับอันนี้เป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับก็คือว่าวัตถุใดก็ตามแต่ที่มีมวลใช่ไหมย่อมไม่ต้องสามารถส่งแรงดึงดูดซึ่งกันและกันได้นะครับเป็นที่มาของกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนั่นเองอะไรแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นหัวข้อที่พี่เนี่ยรู้สึกว่าสำคัญที่สุดละก็คือเรื่องของการประยุกต์นะครับเป็นการประยุกต์ใช้กฎการเคลื่อนที่เอามาคำนวณการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆเมื่อวานเนี่ยเราดูแล้วว่าโอเควัตถุของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปแล้วก็ไปวัดมาว่าเป็นยังไงบ้างวัดปริมาณต่างๆมา วันนี้ส่วน part แรกเนี่ยเราจะมาดูกันว่าวัตถุของเราเนี่ยครับอะไรเอ่ยทำให้มันเคลื่อนที่ หลังจากนั้นเราจะเอา2ส่วนคือเมื่อวานนะครับกับเรื่องวันนี้นะครับมารวมกันโอเคไหมเอาบท2บท3มารวมกันครับจนกลายเป็นหัวข้อนี้ คือเราต้องสามารถประยุกต์ได้ต้องรู้ที่มาของมันปั้งและสามารถหาได้ว่าสุดท้ายจุดจบของมันไปวัดปริมาณมา5ตัวนั้น delta x u v a t เป็นเท่าไหร่บ้างอะไรแบบนี้โอเคอันนี้ครับคือใจความสำคัญของบทนี้ทั้งหมดนะครับ ความรู้ก่อนเรียนที่เราควรจะมีกันเราต้องรู้จักคำว่าความเร็วความเร่งครับอันนี้รู้จักอยู่แล้วเพราะพูดไปเมื่อวาน มวลครับอันนี้รู้จักอยู่แล้วว่ามวลคืออะไรใช่ไหมมันคือปริมาณที่บอกครับว่าสารเนี่ยมีปริมาณมากหรือน้อยขนาดไหนโอเคนะครับแบบนั้นเนาะถ้ามวลมากก็คือสารมีปริมาณมากมวลน้อยก็สารปริมาณน้อยแบบนี้ แรงครับ น้ำหนักฮะแล้วก็การรวมเวกเตอร์นะครับในหนึ่งมิติตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วทั้งหมดตรงนี้เลยอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือรู้จักคำนิยามของมันนะครับว่าคืออะไรบ้างแค่นี้ก็พอแค่พอคุ้นเคยกันบ้างแต่หัวข้อสำคัญจริงๆเลยเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ที่การรวมเวกเตอร์ในหนึ่งมิตินะครับ จริงๆเนี่ยตอนม.ต้นที่เราเรียนกันมาเนี่ย ไม่ต้องม.ต้นเลยมั้งตอนม.ต้นหรือตอนม.4 ที่เราเรียนกันมานะครับเราเคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้วการรวมเวกเตอร์ใช่ไหมมีการรวมแบบหางต่อหัวมีการรวมหางต่อหางหรืออาจจะไปรวมแบบอื่นก็ได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวจะได้เรียนกันนะครับมีหัวข้อน้อยอยู่ข้างบน โอเค ตรงนี้ครับจะเป็นการ <coughs> พูดนะครับบรรยายในส่วนแรกก่อนคืออันนี้จะเป็นบรรยายด้วยนะ บอกว่าในบทที่2เนี่ยเราศึกษาไปแล้วครับเกี่ยวกับคำว่าจลนศาสตร์ จลนศาสตร์เนี่ยเขาบอกเป็นการบรรยายสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุสังเกตนะครับที่สีเหลืองนะครับไม่ได้สำคัญนะฮะบรรยายในแง่ไหนครับในแง่ของตัวแปร5ตัวของเราก็คือมีตำแหน่งนะครับความเร็วความเร่งจึงต้องมีเวลาด้วยนะอะไรแบบนี้เนาะ ในบทนี้เนี่ยครับเราจะกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้วัตถุเนี่ยครับเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่คือจากหยุดนิ่งและเคลื่อนที่ได้มันต้องโดนอะไรบางอย่างอันนี้เขารู้อยู่แล้วโอเค เขาบอกว่าคนในสมัยก่อนนะครับนี่คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับการเคลื่อนที่เนี่ยคลาดเคลื่อนไปบ้างเขาบ้างคือก็มีบางส่วนถูกบางส่วนก็รู้สึกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าการที่วัตถุเนี่ยครับจะมีความเร็วขนาด1 1ไปได้เรื่อยๆ หมายความว่าสมมติว่าพี่เนี่ย ทำให้เมาส์ตัวนี้นะอยากให้เมาส์ของเรานะครับมีความเร็วเป็น2เมตรต่อวิไปเรื่อยๆพี่ต้องออกแรงกระทำต่อมาเรื่อยๆ เพราะถ้าพี่หยุดออกแรงเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหยุด อะไรแบบนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเห็นไหมจะมีความเร็วเรื่อยๆครับต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุ แต่มีการเน้นนะฮะตรงนี้นะแซงไว้หน่อยหนึ่งที แต่ในปัจจุบันเป็นไง เรามีตัวอย่างนะครับการส่งยานอวกาศออกไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆไอการส่งยานอวกาศออกไปสำรวจนะครับทุกคนเราต้องบอกว่าเราไม่สามารถนะครับที่จะ ให้มันแบบปล่อยเชื้อเพลิงอ่ะคือไม่สามารถให้เขาเรียกอะไรไม่สามารถให้มันเกิดแรงขับดันได้ตลอด คือจรวดเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะครับคือแค่หลุดจากวงโคจรโลกอ่ะแค่เนี้ยพอจบ ให้มีเชื้อเพลิงแค่พอหลุดจากวงโคจรโลกแค่นี้พอแล้วก็เหลือเชื้อเพลิงไว้เล็กน้อยใช้ในการปรับทิศทางเล็กน้อยแค่นี้พอ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารู้ใช่ไหมเวลาที่จรวดมันขึ้นไปสู่ชั้นมันหลุดจากชั้นบรรยากาศโลกเรียบร้อยแล้วครับมันจะไม่เหลือแรงดึงดูดละหรือว่าแรงดึงดูดมันจะน้อยมาก พอแรงดึงดูดมันน้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงอะไรในการที่จะพยายามดึงวัตถุตกกลับลงมายังโลกแล้วครับโอเคไหมหรือก็คือสามารถพูดได้ว่าแทบจะไม่มีแรงอะไรอีกแล้วที่มากระทำต่อจรวด ดังนั้นจรวดเราเนี่ยก็น่าต้องเคลื่อนด้วยความเร็วเท่านี้ตลอดไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาค้นพบมานะครับดังนั้นนะที่เขาบอกว่าคนสมัยก่อนบอกว่าอะไร วัตถุจะเคลื่อนที่มีความเร็วขนาดหนึ่งไปได้เรื่อยๆจะต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุตลอดเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ถูกแล้วใช่ปะ เพราะจรวดเนี่ยออกแรงกระทำแค่ครั้งเดียวนะครับคือหลุดออกจากวงโคจรของโลกแล้วก็พอละที่เหลือก็คือที่จะต่อได้เรื่อยๆเลยอะไรแบบนี้เนาะ มีการยกตัวอย่างนะครับเช่นเขายกตัวอย่างยาน New Horizon นะครับตัวนี้เป็นยานที่ถูกส่งออกไปสำรวจดาวพลูโต ต้องบอกว่าอันนี้เป็นภาพจำลองนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือยาน มันส่งไปอยู่ตัวเดียวมันมียานตัวเดียวอยู่แถวๆนั้นเพราะงั้นไม่มีใครถ่ายมันได้อันนี้ภาพจำลองเฉยๆอันนี้เป็นภาพจำลองพื้นผิวดาวพลูโตอะไรแบบนี้ ทีนี้ต้องบอกกันว่าครับไอตัวยานเนี้ยไม่รู้ว่าเราเคยได้ยินข่าวหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเพิ่งจะหลุดวงโคจรไปหมายถึงว่าหลุดออกจากระบบสุริยะจักรวาลของเราไปเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง คือพูดถึงดาวพลูโตอ่ะส่งออกไปเป็น10 ปีแล้วพูดถึงดาวพลูโตเองเพราะมันไกลมากใช่ไหมพลูโตนี่คือสุดขอบเลยใช่ปะสุดขอบเลยเนาะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ไอยาน New Horizon นะครับเคลื่อนที่ออกจากโลกนะด้วยแรงจากจรวดขับดันเพื่อให้หลุดออกจากบริเวณใกล้โลก บริเวณใกล้โลกนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแรงที่โลกพยายามดึงดูดยานไว้ใช่ไหมเนาะพอหลุดออกจากบริเวณนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อเคลื่อนที่ออกนะครับห่างจากโลกไปจนแรงที่โลกดึงดูดยานมีผลน้อย ยานเราเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนอีกครับ โดยที่ยานของเราเนี่ยก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไปโดยความเร็วเกือบจะเท่าเดิม และเมื่อพ้นแรงดูดแล้วครับยานก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆหมายความว่าไม่ต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุอีกแล้วมันก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไปได้เรื่อยๆใช่ปะโอเคแต่พี่เข้าใจได้นะครับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถทำการทดลองแบบนี้ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำการทดลองบนพื้นธรรมดาคิดภาพนะเป็นพื้นธรรมดาเลย พี่ออกแรงดันไปค่าหนึ่งปั้ง สมมติเป็นเมาส์ใช่ไหม พื้นนะฮะโอเคออกแรงดันค่าหนึ่งโอเคเขาค้นพบว่าเวลาออกแรงดันค่าหนึ่งครับปึ้งมันจะขึ้นได้ระยะทางหนึ่งแล้วก็หยุด เขาก็งงว่าเอ้า ก็ไหนบอกว่าถ้าออกแรงไปจึ๊กหนึ่งจึ้งแล้วเอามือออกเนี่ย มาต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับเท่านี้ตลอดไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ แต่มันต้องอยู่ในสภาพที่ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุใช่ไหมเพราะว่ามือพี่มันก็มีความสากใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดสิ่งเรียกว่าแรงเสียดอะไร แรงเสียดทานปะ คนสมัยก่อนนะครับเขาไม่ค่อยมีวิธีที่จะกำจัดแรงเสียดทานได้มันทำยากนะมันต้องใช้พื้นผิวที่เรียบมากๆนะครับแทบจะไร้ความเสียดทานเลยแล้วเราก็ดีดเมาส์ไป ส่งแรงไปสักจึงหนึ่งเมาส์จะเคลื่อนที่ต่อด้วยความเร็วเขาเนี่ยไปเรื่อยๆเป็นภาพที่เราเนี่ยอาจจะนึกภาพยากนิดนึงคือจินตนาการภาพพอได้แหละแต่ถ้าเกิดไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนะครับต้องคิดสภาพเป็นพื้นผิวที่ลื่นมากๆลื่นมากจนไม่มีแรงเสียดทานเลย เราแค่ดีดเมาส์เล็กๆเบาๆเลยนะเบาๆเลยนะจึงเหนื่อยจึงก็จะเคลื่อนที่อย่างเงี้ยเอื่อยๆไปเรื่อยๆจะไม่อยู่เด็ดขาดนะครับจนกว่าจะไปกระทบกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะอะไรแบบนี้นะครับเหตุการณ์จะประมาณนี้แหละ ทีนี้ครับหัวข้อแรกของเรานะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคำว่าแรงหัวข้อนี้พี่บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยไอแรงเนี่ยเป็นพระเอกเลยครับของบทนี้ แรงเป็นพระเอกยังไงเพราะว่าทุกหัวข้อนะครับจะมีการกล่าวถึงคำว่าแรงทั้งหมดเลย เราเลยต้องมารู้กันก่อนครับว่าแรงเนี่ยมันคืออะไร ทุกคนรู้แหละว่าการที่พี่เอามือตีโต๊ะ อันนี้คือพี่ใส่แรงใช่ไหมเอาแรงใส่โต๊ะใช่ไหมฮะการที่พี่เอามือทุบผนัง อันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือการใส่แรงใช่ไหมใส่แรงเคาะเนาะโอเคไหมการแบบอย่างเงี้ยอันนี้ออกแรงใช่ไหมออกแรงพัดอะไรแบบนี้นะครับแบบนี้เรารู้จักกับคำว่าแรงอยู่แล้วไงแต่เราอะครับต้องมานิยามคำว่าแรงให้ชัดเจนเพราะพี่ว่ามันค่อนข้างนิยามยากไหมคิดภาพตามแล้วแรงเนี่ยเราจะนิยามยังไงดี คิดภาพอันนี้ให้คิดนะให้คิดในใจนะอันนี้พี่คงไม่ถามแล้วกันให้เราคิดไว้นะครับว่าเราจะนิยามคำว่าแรงเนี่ยยังไง คงเป็นอะไรสักอย่างที่ส่งผลกระทบต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ก็ดูดีอยู่นะคำพูดนี้ก็ดูดีอยู่นะครับมันจะไม่ดูดีตรงคำว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เราต้องมีเพราะแน่นอนคิดภาพนะในภาษาฟิสิกส์เนี่ยการพูดคำว่าอะไรสักอย่างขึ้นมามันดูประหลาดไหมดูตลกนะดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเซียนอะอะไรแบบนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่านิยามจริงๆเป็นยังไงนะฮะ เขาเกริ่นก่อนนะครับว่าในคำถามที่มาตั้งแต่สมัยอริสโตเติลจำอริสโตเติลได้ไหมคนที่พี่บอกว่าบางอย่างเขาพูดก็ถูกนะแต่ส่วนใหญ่มั่วเนี่ยคือแปลกๆเยอะอริสโตเติลคนแปลกๆแปลกๆเยอะธาตุบนโลกมีสี่ธาตุมนุษย์เนี่ยร่างกายมนุษย์ประกอบจากดินน้ำลมไฟอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ เขาบอกว่าในสมัยนั้นนะครับมีคำถามว่าอะไรครับที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ตรงนี้คนในสมัยนั้นเนี่ยก็เห็นว่าก้อนหินที่อยู่นิ่งเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนที่ได้เอง วางก้อนหินไว้เฉยมันก็อยู่นิ่งต่อ แต่ต้องมีอะไรบางอย่างครับเช่นคนมาเตะ ก้อนหินนั้นเนี่ย จึงมีการเคลื่อนที่ได้ โอเคหมายความต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมากระทำต่อก้อนหินก้อนหินจึงจะเคลื่อนที่ได้นะครับ คำถามนี้เนี่ยถูกขยายความไปจนถึงจุดที่ถามว่า อะไรทำให้วัตถุมีความเร็วอยู่ได้ คือตอนแรกมันหยุดนิ่งใช่ไหมความเร็วเป็นศูนย์เนาะอะไรเอ่ยครับทำให้วัตถุเนี่ยสามารถมีความเร็วเท่านี้ตลอดเลยเนี่ยอยู่ได้เรื่อยๆซึ่งบอกก่อนนะเมื่อก่อนการตอบคำถามนี้ถือเป็นคำถามที่ตอบยากมากนะครับ แค่คำถามนี้โผล่มาเลยว่าอะไรเอ่ยทำให้วัตถุเนี่ยมีความเร็วเท่านี้อยู่ได้เรื่อยๆ แค่เจอคำถามนี้เข้าไปไอ้พวกแบบนักปรัชญาสมัยก่อนก็แบบนั่งคิดคนนั่งคิดนอนคิดทั้งวันทั้งคืนก็คิดไม่ออก จนเขาบอกว่านำมาสู่นะครับตรงนี้นะนำมาซึ่งแนวคิดที่คลาดเคลื่อนก่อนและคลาดเคลื่อนก่อนใช่ไหมว่าการที่วัตถุเนี่ยจะมีความเร็วขนาดหนึ่งไปได้เรื่อยๆนะครับจำเป็นจะต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุดังกล่าว ในปัจจุบันครับเราก็ทราบแล้วว่ามันไม่ถูกต้องนะ แนวคิดที่ถูกต้องนะครับคือแนวคิดของกาลิเลโอละเอาจริงนะพี่รู้สึกว่าในหนังสือเนี่ยกาลิเลโอเนี่ยรู้สึกเหมือนพระเอกเลยปะรู้สึกแบบเป็นคนที่แบบไขข้อข้องใจต่างๆได้มันคือยอดนักสืบโคนันอ่ะ เขาแบบว่าออกมาตอบทุกข้อสงสัยเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะครับก็คือว่าแนวคิดของกาลิเลโอเนี่ยถูกนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นคือต้องเกลาคำเล็กน้อย เขาบอกว่าวัตถุจะอยู่ในลักษณะอยู่นิ่งกับที่ครับหรือว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีแรงมากระทำ หมายความว่าไม่ต้องมีแรงมาทำครับวัตถุจะอยู่นิ่ง หรือมันอาจจะเคลื่อนที่ความเร็วคงตัวก็ได้ซึ่งพี่บอกนะครับสมัยนั้นเนี่ยกาลิเลโอเนี่ยครับเขาพยายามทำการทดลองโดยการหาพื้นแหละที่มันลื่นๆอ่ะแต่พื้นลื่นๆคิดภาพนะเมื่อก่อนนะหายากไหม น่าจะหายากปะกระจกยังทำไม่ค่อยได้เลยเมื่อก่อนเลย แต่ไม่ถึงยุคหินนะประมาณยุคที่แบบว่าใช้พวกแบบว่าดินเหนียวปั้นบ้านอะไรพวกนั้นอ่ะพวกนั้นเลยครับยุคกรีกโบราณเนี่ยนั่นแหละการจะหาแบบกระจกอ่ะหาพื้นผิวที่ลื่นมากๆมาทำอ่ะค่อนข้างยากกาลิเลโอเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วนะเขาก็ทำการทดลองโดยใช้พื้นผิวที่มีความขรุขระแหละแต่ว่าเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆ พอเล็กน้อยมากๆเนี่ยเขาก็เลยประมาณได้ว่า ความเร็วมันลดลงค่อนข้างช้านะคือเราดีดวัตถุปึ้งแล้วจับเวลาความเร็วตอนแรก ก็รู้สึกแบบค่อนข้างเร็วระดับหนึ่งก่อนแล้วผ่านไปเรื่อยๆความเร็วค่อยๆลดลงใช่ไหมเพราะเจอแรงเสียดทานครับมันต้านเรื่อยๆใช่ปะก็จะค่อยลดลงเขาก็ค้นพบว่ายิ่งเขาเนี่ยทำให้พื้นผิวครับมันมีความมันมากขึ้นหรือคือความลื่นมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีความเร็วที่ลดลงเนี่ยค่อยๆลดลงอย่างช้าลงเรื่อยๆหมายความว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็น10 เมตรต่อวิถ้าใช้พื้นผิวที่ขรุขระนะผ่านมาวินี่อาจจะเป็น8และเป็น6เป็น4เป็น2เป็น0อะไรแบบนี้ แต่กาลิเลโอเนี่ยครับเขาทำการทดลองโดยการให้พื้นผิวเนี่ยมันมันมากๆเรื่อยๆใช่ป่ะพอทำให้มันเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเขาเอาพวกแบบกระดาษทรายไปขัดนะให้มันมันหน่อย กระดาษทรายได้วะกระดาษทรายต้องเรียบสิใช่ไหมคนสักอย่างพี่ไม่รู้เหมือนกันนะเขาใช้วัสดุอะไรนะครับไม่รู้เลย เสร็จแล้วเขาค้นพบว่าตอนแรกมันอาจจะเป็น10 เมตรต่อวิแล้วก็จะเป็นแบบ 9.8 9.6 9.4 คือความเร็วลดลงก็จริงแต่ลดลงแบบช้าๆโอเคไหมครับหมายความว่ามันยิ่งลื่นขึ้นใช่ปะโอเค ในชีวิตประจำวันนะครับตรงนี้นะเราพบว่าเมื่อเราเนี่ยปล่อยวัตถุเคลื่อนที่ไปบนพื้นมันจะช้าลง make sense อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ทำเลยเนี่ยปังเมาส์เนี่ยถลายเล่นๆเลยปังช้าลงหน่อยช้าลงจนหยุดนะครับโอเคไหมซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากว่ามีแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อวัตถุ ดังนั้นคำพูดที่ถูกต้องนะครับเนี่ยนะครับคำพูดที่ถูกต้องนะครับขอขยายความต่อจากกาลิเลโออีกนิดนึงนะอีกนิดเดียวนะครับก็คือว่ากาลิเลโอเขาพูดไม่ครบนะครับ เขาควรต้องพูดว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงเสียดทานกระทำต่อวัตถุ หรือแรงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยเท่ากับศูนย์ วัตถุจะเคลื่อนที่ครับด้วยความเร็วคงตัว ซึ่งทีนี้ครับเขาให้เครดิตด้วยนะให้เครดิตว่าซึ่งก็มีความหมายเดียวกันนะครับกับแนวคิดของกาลิเลโอในข้อความข้างต้นนั่นเอง ความหมายเดียวกันเลยแค่กาลิเลโอเนี่ยพูดดูจะไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่เขาไม่ได้พูดถึงแรงเสียดทานเพราะสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการบัญญัติคำว่าแรงเสียดทานไงโอเคไหมครับกาลิเลโอมันคือกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้นะค่อนข้างเก่าแก่นะครับโบราณมาก ก่อนที่เรานะครับจะมาทำความเข้าใจนะครับว่าแรงมีผลต่อการเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยเราจะมาดูก่อนครับว่าอะไรคือแรงอะไรไม่ใช่แรง เพื่อที่จะศึกษาธรรมชาติเบื้องต้นของแรงโอเคดูกัน เราต้องรู้จักคำว่าลักษณะของแรงก่อนครับพี่บอกตอนนี้เลยนะครับว่าแรงเนี่ยต้องมีทั้งหมด3ลักษณะนะครับด้วยกันนะ แรงต้องมีทั้งหมด3ลักษณะด้วยกันนะครับอะไรก็ตามแต่นะที่มีเงื่อนไขตรงกับ3ลักษณะนี้เรียกว่าแรงทั้งหมด โอเค มาดูคำว่าลักษณะของแรงกันครับ ก่อนเลยเริ่มบอกว่าคำว่าแรงเนี่ยเป็นคำที่ใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวันเช่น การออกแรงยกของครับหรือว่าแรงที่ชายคนหนึ่งดันรถเข็นแรงดึงดูดของโลกแรงผลักแรงดูด ซึ่งเราเนี่ยก็เห็นใช่ไหมครับว่าแรงพวกนี้มีความแตกต่างกันใช่ปะแรงที่เราผลักรถเข็นนะครับออกแรงยกของแรงที่โลกดึงดูดเราแล้วแรงผลักแรงดูดพวกนี้เห็นว่าแต่ละแรงเนี่ยครับอย่างน้อยๆทิศทางมันต่างกันนะถูกไหมแรงดูดโลกเนี่ยทิศลงใช่ไหมฮะถ้าพี่ยกของก็ต้องแรงทิศขึ้นไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่เราก็เรียกรวมๆนะครับว่าแรง หมายความว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแรงไม่น่าจะต้องมีทิศทางตายตัว หมายความว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นอย่างเดียวนะลงก็ได้ใช่ไหมเพราะแรงดูดโลกก็ลงใช่ไหมครับ พี่ผลักวัตถุเนี่ยก็ไปข้างหน้าใช่ไหมพี่ดึงวัตถุมาก็มาข้างหลังใช่ไหมฮะดังทิศทางมันจะไม่ตายตัวนะครับ สำหรับการเริ่มต้น เราควรต้องระบุถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับแรงให้ชัดเจน คำว่าระบุให้ชัดเจนเนี่ยเราต้องบอกได้ครับว่ามันคือแรงที่ใคร กระทำต่อใคร เช่นในกรณีนี้เราเห็นว่ามันคือแรงที่เราเป็นคนผลักเก้าอี้ เขาจะบอกนะครับว่าเห็นไหมมันต้องมีผู้ถูกแหละถ้าว่ามันต้องมีผู้กระทำใช่ไหมถ้ามีผู้กระทำต้องมีผู้ถูกกระทำด้วยเนาะโอเคนะครับดังนั้นการจะเป็นแรงได้นะครับต้องมีผู้กระทำนะครับต้องมีคนที่ออกเป็นคนออกแรงอ่ะกับคนที่โดนแรงนั้นกระทำโอเคหลังจากนั้นเขาบอกครับว่าแรงเนี่ยถ้าใช้ดีนะครับควรจะต้องมีการบ่งบอกถึงทิศทางด้วยครับ ว่าผลัก อย่างนี้เห็นไหมเขาผลักเนี่ยคือต้องไปข้างหน้าใช่ไหมถูกไหมฮะผลักมาข้างหลังไม่น่าได้เนาะเวลาผลักคือต้องผลักไปข้างหน้านะครับก็เห็นว่าตอนนี้นะครับ3ข้อชัดเจนนะฮะอันแรกคือต้องบอกครับ2ข้อชัดเจนก่อนคือต้องมีผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำอันนี้คือข้อแรก จากนั้นอันหนึ่งครับคือต้องสามารถบอกทิศทางได้ โอเคเดี๋ยวจะมาดูกันชัดๆนะครับขอดูอีกตัวนะฮะ นักฟิสิกส์ครับเลยบอกว่าไอตัวแรงเนี่ยนี่นะ ต้องมีลักษณะดังนี้3ข้อนะครับข้อแรกบอกว่าแรงต้องมีผู้ถูกกระทำ เรียกว่า object หรือวัตถุที่ถูกกระทำ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนหรือสิ่งของก็ได้ได้หมดอะเราต่อยคนเราต่อยโต๊ะนะคนสิ่งของได้หมดเนาะอันนี้ไม่ต่างนะฮะอะไรก็ได้นะครับ เช่นครับแรงที่เราผลักเก้าอี้ตรงนี้ แรงที่หัวรถจักรเนี่ยลากตู้รถไฟ แรงที่เชือกเนี่ยดึงแท่งไม้ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ครับมีเก้าอี้ใช่ไหมมีตู้รถไฟเนาะแล้วก็มีแท่งไม้นะครับเป็นผู้ถูกกระทำ โอเคไหมอันนี้ข้อแรกนะครับข้อที่2มา แรงต้องมีผู้ถูกกระทำนะครับเช่นในตัวอย่างข้างต้นข้างบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงที่เราผลักเก้าอี้หัวรถจักรลากตู้รถไฟเชือกดึงแท่งไม้ แบบนี้จะเห็นว่าเชือกหัวรถจักรแล้วก็เราเนี่ยถือว่าเป็นผู้กระทำถูกไหมใช่ไหมครับไปกระทำกับวัตถุเนาะโอเคก็บอกชัดเจนนะครับตรงนี้นะว่าโอเคตัวอย่างข้างต้นเนี่ยผู้กระทำก็คือเราหัวรถจักรแล้วก็เชือก ข้อที่3ครับบอกว่าแรงเนี่ยต้องมีทิศทางนะครับตัวนี้ สามข้อนี้ หมายความว่าอะไรครับเวลาที่เราบอกเนี่ยเราต้องบอกทิศทางด้วยครับว่าแรงมีทิศทางไหนเพราะเรารู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าพอมันต้องมีทิศทางปุ๊บเนี่ยเราถือว่าแรงเป็นปริมาณอะไรนะสเกลาร์หรือเวกเตอร์ เวกเตอร์มีครับเวกเตอร์เนาะการต้องมีทิศทางนะครับหมายความว่ามันต้องเป็นปริมาณเวกเตอร์ใช่ปะเพราะงั้นแรงถือเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับอันนี้ spoil นะเดี๋ยวจะมีเขียนข้างล่าง ตรงนี้ก็จะมีการเขียนว่าแรงที่หัวรถจักรเนี่ยครับลากตู้รถไฟช่วยนึกคำว่าลากไว้นะฮะลาก จะมีทางครับไปทางด้านหน้าของตู้รถไฟเพราะนั้นการลากรู้จักหัวรถจักรไหมหัวรถจักรคือส่วนหน้าของรถไฟอ่ะ คือรถไฟมันจะประกอบไปด้วยส่วนย่อยๆคือโบกี้แต่ละโบกี้ใช่ป่ะแบบนี้แล้วจะมีตัวหัวเป็นตัวที่ออกแรงตัวเดียวก็ออกแรงลากไปลากตัวโบกี้ที่เหลือลากไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ การจะบอกว่าดันครับผลักครับหรือลากคำกริยาเหล่านี้จะช่วยให้เราทราบถึงทิศทางของแรงได้ ก็บอกมาแค่นี้เพราะงั้นนะครับสรุปนะครับแรงนะครับต้องมีทั้งหมด3ข้อหลักๆนะครับคือต้องมีผู้กระทำผู้ถูกกระทำแล้วก็ต้องมีทิศทางโอเคเอาแบบนี้ก่อนนะ ทีนี้ครับเขาบอกว่าจากลักษณะเบื้องต้นที่เราอ่านมานะตรงนี้ ต้องมีทั้งหมดเลย3อย่าง โอเคก็คือต้องมีผู้ถูกกระทำเน้นไว้ มีผู้กระทำ แล้วก็มีการบอกทิศทาง เราจึงควรบรรยายครับจึงควรบรรยายให้ครบทั้ง3องค์ประกอบเช่นแรงที่คนผลักเก้าอี้เงี้ยก็ต้องพูดว่าเป็นแรงที่คนผลักเก้าอี้ แรงที่โลกครับดึงดูดก้อนหินก็ต้องพูดว่าเป็นแรงที่โลกดึงดูดก้อนหินโอเคไหมแบบนี้เนาะคือพอบรรยายครบมันจะรู้ไงว่าโอเคชัดเจนครับใครเป็นคนโดนกระทำใครคนกระทำแล้วก็ทิศทางแบบไหนโอเคแค่นี้เอง ทีนี้ขออีกอันหนึ่งอันนี้ต้องพูดครับต้องพูดคู่ด้วยกัน อันนี้เนี่ยคือเรื่องของทิศทางของแรงอันนี้จะเป็นตัวประกอบย่อยนะครับอยู่ในหัวข้อที่3นะฮะอยู่ในกฎข้อที่3ของแรงเนาะ เราบอกว่าแรงครับต้องกระทำเป็นคู่เท่านั้น เขาบอกให้เราเนี่ยลองจินตนาการนะครับว่าเมื่อเราเนี่ยใช้มือนะมือของเรานะครับมาดันโต๊ะดันอย่างแรงเลยนะ ถ้าแรงมากพอโต๊ะอาจจะเสียหายแต่เพิ่งพังนะลูกแบบนี้ ซึ่งเขาบอกความเสียหายนะครับเกิดจากการที่แรงที่มือเนี่ยไปดันโต๊ะ ใช่ไหม ฟังดีนะครับพี่เอามือพี่นะดันโต๊ะนะครับตรงนี้เนาะโอเคถ้าเกิดโต๊ะเนี่ยมันมีการเสียรูปแล้วกันสมมติมันงอการที่มันงอได้เนี่ยมันงอเนื่องจากว่าแรงที่มือพี่ไปดันโต๊ะถูกไหมครับชัดเจนไหมดังนั้นอย่างเงี้ยเห็นปะใครคือผู้กระทำมือไหมเนาะใครผู้ถูกกระทำก็โต๊ะใช่ปะแล้วก็ทิศทางก็คือแบบดันใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับประเด็นก็คือว่าแต่ในขณะเดียวกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันกับการที่เราใช้มือดันโต๊ะเนี่ยเราจะน่ะคือถ้าเกิดดันจะโต๊ะหักได้โต๊ะแหกมือน่าจะแหกด้วยนะมือก็น่าจะเจ็บครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะรู้สึกเจ็บมือด้วย ตรงนี้ แต่ความรู้สึกเจ็บมือที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแรงที่มือดันโต๊ะตรงนี้ฟังดีนะครับเน้นสีแดงดีกว่า ความรู้สึกเจ็บมือที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดจากแรงที่มือดันโต๊ะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าแรงที่มือดันโต๊ะเนี่ยโต๊ะคือผู้ถูกกระทำใช่ปะดังนั้นมือต้องไม่เจ็บครับเพราะมือไม่โดนกระทำถูกไหมเป็นคนไปกระทำเขาอ่ะเราต้องไม่เจ็บเลย ถ้าเกิดเป็นคนถูกกระทำค่อยเจ็บโอเคประเด็นก็คือว่าแล้วทำไมดันโต๊ะเนี่ยมือถึงเจ็บ เขาบอกว่าที่เราเจ็บมือนะครับเนื่องจากว่า แรงที่ทำให้มือเราเจ็บครับเรียกว่าเป็นแรงที่โต๊ะเนี่ยครับดันมือเรา เหมือนรูปตรงนี้ โอเค พี่นะครับออกแรงนะครับจากมือนะครับไปดันโต๊ะตรงนี้เรียกว่าแรงที่มือดันโต๊ะ จากนั้นเขาบอกจะมีแรงอีกแรงนึงครับเป็นแรงที่เขาเรียกเป็นแรงคู่นะฮะแรงคู่ ก็คือแรงที่โต๊ะดันมือกลับ จะทำให้มือเราเจ็บได้อะไรแบบนี้นั่นเองโอเคนะครับค่อนข้างเคลียร์นะง่ายๆไม่มีอะไร ตัวอย่างข้างต้นครับแสดงให้เห็นนะตลอดเลยนะครับว่าแรงจะกระทำเป็นคู่เสมอเช่นถ้าเกิดว่ามีแรงที่วัตถุ A ดันวัตถุ B ก็จะต้องมีแรงที่วัตถุ B เนี่ยดันวัตถุ A ด้วย ถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้นะครับเป็นการทำความเข้าใจเนี่ยเกี่ยวกับแรงที่ทำเป็นคู่คือเราต้องมีการสลับกันใช่ไหมของการเป็นผู้กระทำแล้วก็การผู้ถูกกระทำแค่นี้เอง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพี่ถามครับพี่ถามว่าแรงอะไรเอ่ยครับเป็นแรงคู่ของการที่พี่เนี่ยของการที่พี่ออกแรง ดันผนัง แรงคู่ก็ต้องเป็นแรงที่ผนังดันมือพี่ใช่ปะคือแค่สลับ <coughs> ครับคือแค่สลับผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำแค่นี้จบงานโอเคปะแรงที่พี่เตะลูกบอลก็เท่ากับแรงที่ลูกบอลคงไม่ได้เตะพี่นะคงจะเป็นการดันพี่กลับแล้วกันอะไรแบบนี้เนาะแบบนี้ครับก็จะเห็นว่าแรงต้องทำเป็นคู่เท่านั้นวิธีการหานะครับ <coughs> วิธีการหาแรงที่ทำเป็นคู่ง่ายๆเลยก็คือสลับผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำแค่นี้เนาะ บอกนะครับหัวข้อนี้สำคัญนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยโจทย์ชอบถามมากนะถามว่าแรงเขาเรียกเวลาเขาเรียกเป็นแรงปฏิกิริยานะครับแรงปฏิกิริยาของน้ำหนักของเราคืออะไร เพราะเวลาเขาพูดคำว่าน้ำหนักคิดภาพนะน้ำหนักเนี่ยมันเป็นแรงก็จริงนะมันเป็นแรงใช่ไหมแต่มันไม่ได้บอกนะว่าใครทำกับใคร เราต้องรู้เองนะว่าน้ำหนักเป็นแรงที่โลกนะครับพยายามที่จะดึงดูดเราเข้าไว้ด้วยเราเข้าไว้กับโลกถูกปะไปให้โลกเนี่ยเป็นผู้กระทำดึงดูดเราเราคือผู้ถูกกระทำใช่ไหมฮะแล้วก็เข้ามาใกล้กับโลกแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราอยากหาแรงที่เป็นแรงคู่ของแรงดึงดูดโลกก็ต้องสลับกัน จากแรงที่โลกอะไรจากแรงที่โลกดึงดูดเราแรงคู่ต้องเป็นแรงที่เราทำอะไรดึงดูดโลกปะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ตอบเป็นแรงคู่ได้เลยง่ายๆสลับผู้ถูกกระทำนะครับกับสลับผู้กระทำแค่นี้พอนะจบนะครับ โอเค เขาบอกว่าแรงทุกแรงนะครับอันนี้เป็นกฎเลยนะเป็นกฎเลยนะครับว่าการที่แรงทุกแรงกระทำเป็นคู่เสมอเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้ครับว่ามีเฉพาะแรงที่มือเราดันโต๊ะโดยที่จะไม่มีแรงที่โต๊ะดันมือเราเลย สรุปว่าแรงทั้งสองแรงนี้ครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับและทิศทางต้องตรงกันข้ามกันเสมอด้วย แค่นี้ โอเค จบประมาณนี้ครับ